สวัสดีครับยามเย็นนะครับ Enjoy Home เฟส 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา 5 โมงแต่ยังเป็น 5 โมงที่ยังอบอ้าวพอสมควรอยู่นะครับช่วงนี้หลายๆพื้นที่ก็น่าจะคล้ายๆกัน พาน้องบอสน้องเบสเจรถมาเที่ยวหน้างาน 3 เคล็ดลับนะครับตรวจงานงานออกมาดีมีคุณภาพช่างไม่ทิ้งงานเราแบ่งปันกันในเย็นวันนี้นะครับน้องเบสสวัสดีครับผมน้องเบสน้องเบสน้องเบสเนี่ยขอบคุณทีมงานช่างบอลมากๆนะครับโครงหลังคาเสร็จไป 1 หลังวันนี้นะครับเหลืออีก 1 หลังถ้าตามผังคือหลังที่ 2 เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตรวจงานกันแล้วก็หลังที่ 1กำลังจะขึ้นต่อไปพรุ่งนี้เราตีผังเพิ่มอีก 2 หลังนะครับพรุ่งนี้เราตีผังเพิ่มอีก 2 หลังขอบคุณทีมงานทุกๆทีมที่เกี่ยวข้องมากๆช่วงอาทิตย์นี้โอ้โหยอมรับเลยครับว่าอากาศร้อนมากๆทีมงานช่างเราทุกๆทีมถือว่าสุดๆกลางแดดบนหลังคาแทบที่จะไม่มีร่มอยู่นะครับนี่คือความอึดจริงๆนะครับสวัสดีครับพี่อึงขอบคุณมากครับสวัสดีครับนายหัวนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home Phase 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพิกัดเลยสหกรณ์โคนอำเภอขามทะเลสอตรงมา200 เมตรอยู่ด้านซ้ายมือติดถนนลาดยางมีเพียงแค่14 หลังเท่านั้นนะครับอยู่ติด Enjoy Home Phase 5 ติดสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการทำเลดีมากๆบอกเลยครับทำเลอย่างนี้หายากแล้วเพราะราคาที่ขึ้นมหาศาลตอนนี้นะครับ3เคล็ดลับตรวจงานงานออกมาดีมีคุณภาพช่างไม่ทิ้งงานข้อนี้คือสำคัญข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งเราจะต้องมีการระบุงวดงานปริมาณงานในสัญญาให้ชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วเราก็ตรวจตามงวดงานนั้นๆอันนี้คือเรื่องง่ายๆที่เราจะต้องทำอย่างยิ่งนะครับแต่หลายๆครั้งที่เราละเลยปล่อยปละละเลยปล่อยเวลาล่วงเลยไปแล้วไม่ยอมทำจริงจังขั้นตอนง่ายๆสำหรับมือใหม่ให้ทีมงานช่างทีมงานผู้รับเหมาบริษัทรับเหมาต่างๆเขาเสนองานมาเขาแจ้งงวดงานมาแล้วเราก็มาพิจารณาดูปรึกษาหารือกันหลังจากนั้นได้งวดงานที่ลงตัวทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้วเซ็นสัญญางานเริ่มกฎเหล็กของเราเราจะมี advance ใช่ไหมอย่าลืมนะครับดังนั้นนั่นแสดงว่า เราก็จะตรวจงานตามงวดงานที่เราได้ลงไป ตั้งแต่ตอนที่เราทำสัญญา ลงไปให้ละเอียดแล้วนะงวดที่1มีอะไรบ้างงวดที่2มีอะไรบ้างเราก็ตรวจตามนั้น รับรองงานไม่หลุด งานไม่โอเงินไม่โอเวอร์ นะครับ ยังอยู่ใน step แน่นอน และจะป้องกันปัญหาการทิ้งงานการหนีงานได้งานก็ออกมามีคุณภาพด้วย เพราะเรารู้ไงว่าแต่ละงวดแต่ละขั้นตอนของงานมีอะไรบ้าง โอเคนะครับข้อ2เคล็ดลับข้อที่2เราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการจะต้อง สร้างมาตรฐานตั้งแต่แรก ต้องสร้างมาตรฐานตั้งแต่แรก ทำความเข้าใจกันตั้งแต่แรก ไม่ใช่มาฮึดสร้างทีหลัง หรือว่ามาทำขึงขังภายหลัง ไม่เอา นะครับความสะอาดต้องทำทุกวัน ความปลอดภัยต้องมีเก็บของให้เรียบร้อยโดยภาพรวมต้องออกมา สวยงามปลอดภัย มันก็ไม่ได้ละเอียดเป๊ะอะไรขนาดนั้นหรอกครับเพราะหน้างานบางอย่างมันก็จะมีงานต่อเนื่องอยู่เราเข้าใจ แต่โดยรวมมันคือการสร้างมาตรฐาน ถ้ามาตรฐานเราดีงานก็ออกมาดี น้องบอสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเป็นทีมนะครับเรามาเป็นทีมน้องบอสน้องเบสแขนยาวสีแดงถ่ายรูปเรียบร้อยอากาศ เริ่มที่จะดีขึ้นเริ่มมีลม <laughs> นะครับแต่ยังร้อนอบอ้าวอยู่วันนี้นะครับสวัสดีครับคุณใจพี่อิสริสสวัสดีครับ คุณ โมนาหรือเปล่าครับ โอเคนะครับสร้างมาตรฐานเป็นสิ่งที่ ต้องทำตั้งแต่แรกนะ สมควรจะต้องทำตั้งแต่แรกถ้าเขาเห็นหน้า เราเห็นหน้าท่านเจ้าของโครงการเห็นหน้าเฮียเห็นหน้าเจ๊ รู้เลยว่ามาตรฐาน คืออะไรเฮ้ยของเฮียเขาต้องแบบนี้เท่านั้นของเจ๊เขาต้องแบบนี้เท่านั้น โอเคไหมมันเป็นการสร้างตั้งแต่แรกและเคล็ดลับข้อที่3ที่ผมใช้มาโดยตลอดในการตรวจงานให้งานออกมาดีมีคุณภาพ ช่างไม่ทิ้งงานไม่หนีงานนะครับชิวๆกับการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรกจริงๆที่ผมใช้ก็คือ นะครับ งานจะต้องแซงหน้าเงินจำไว้ ปกติเวลางวดงานถูกแบ่งออกมานะครับของผมจะจ่ายเงินทุกวันที่1และวันที่16เวลางวดงานที่ถูกแบ่งออกมานะครับก่อนที่จะถึงรอบจ่ายเงินแล้วก็มาดูงานมาเช็คงานมาตรวจสอบความเรียบร้อยดูคุณภาพต่างๆมันสัมพันธ์กับงวดไหนยังไง แล้วเราจ่ายตามงวดนะเราไม่ได้จ่ายแบบ งวดครึ่งค่อมงวดอะไรประมาณนั้นนะส่วนใหญ่จะจ่ายตามงวด และจะจ่าย ปริมาณเงินนะครับหรือว่าจำนวนเงินที่น้อยกว่าปริมาณงานเสมอ โดยปกติมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างถ้าช่างเขาเบิกงวดที่สอง นั่นแสดงว่างานที่เสร็จงวดที่สองน่ะมันไม่ใช่เป็นงวดที่สองแบบ 100% มันมีงวดที่สามคาบเกี่ยวข้องด้วย โอเคไหมครับนี่คือสิ่งที่ท่านเจ้าของโครงการจะต้องเข้าใจ นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมใช้ เคล็ดลับข้อที่สามที่ผมใช้เพื่อให้งานออกมาดีมีคุณภาพ ช่างไม่ทิ้งงานไม่หนีงานไม่มีปัญหาปวดหัว เราจะจ่ายเงินตามหลังงาน นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับที่มีปัญหากันไม่ว่างานจะไม่มีคุณภาพ หมกเม็ด งานช้าและโดยเฉพาะการทิ้งงานหนีงานเพราะว่าเงินมันแซงงานไปไกลพอสมควร พอมาคำนวณดูตัวเลขแล้วโอ้โห ไม่มีกำลังใจที่จะทำทำไปก็แทบที่จะไม่เหลืออะไร นะครับไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่แล้วเว้ย หาลายไปดีกว่า นี่คือหัวใจสำคัญนะ นะครับการดอกจันไว้เลย งานจะต้องแซงเงินเราแล้วมันจะเป็นภาพอย่างนี้จริงๆมันจะไปสัมพันธ์ตั้งแต่งวดแรกตั้งแต่ advance นะ ถ้าใครเผลอ advance ไปนี่ยังไง งานก็ไม่สัมพันธ์กับเงินแน่นอนบอกไว้เลย มันจะแซงไปตลอด เงินมันจะแซงหน้างานไปตลอดและพอเกือบที่จะประมาณ 80% ขึ้นไปแล้วเหลือน้อยแล้วตัวเลขเริ่มเห็นชัดเจนแล้วว่ามันแทบจะไม่ได้อะไรแล้วไปดีกว่า นี่แหละครับคือปัญหาใหญ่ที่ ทีมงานมือใหม่เจอเพราะว่าเราให้เงินแซงหน้างานแบ่งปัน3เคล็ดลับง่ายๆสั้นๆนะครับในการตรวจงานในการดูงานเพื่อให้งานออกมาดีมีคุณภาพและช่างไม่ทิ้งงานโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณโดยรอบของหน้างานกันว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับ นี่คือด้าน หน้าโครงการ เป็นถนนลาดยางนะครับถนนลาดยางของเราเข้า ถนนข้างๆอบต.ขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา เข้าถนนข้างๆอบต.ขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาป้ายเขียนว่าบ้านโนนนะเขียนว่าบ้านโนน ถ้ามาจากฝั่งมิตรภาพนะครับพอถึงอบต.ขามทะเลสอด้านหน้าป้ายเขียนว่าบ้านโนน เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ1กิโลเมตรแล้วกันประมาณ1กิโลเมตรโครงการเราอยู่ด้านซ้ายมือติดถนนลาดยางเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอมาประมาณ200เมตร นะครับอยู่ติดถนนลาดยางสวยๆอย่างนี้เลยซึ่ง ทำเลอย่างนี้หายากมากๆแล้วแล้วก็อาจจะมีโครงการอื่นมาขึ้นบ้างแต่เชื่อได้เลยครับว่า ราคาอย่างนี้หาไม่มีแล้ว บ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2น้ำเนื้อที่กลมๆประมาณ 55-65 ตารางวา 2.39 ล้านบาท 2.39 ล้านบาทมีโปรโมชั่นด้วยนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วย อันนี้คือหลังที่1ตามผังนะครับ หลังที่1ตามผังช่างโครงหลังคาก็ทำหลังที่2ไปก่อนแล้วก็กำลังจะ เริ่มหลังที่1น่าจะเป็นพรุ่งนี้ถ้าตามเนื้องานแล้วน่าจะเป็นพรุ่งนี้ส่วนทีมงานช่างก่อฉาบของเราก็กำลังก่อกันอยู่บางส่วนและช่างโครงสร้างพรุ่งนี้จะมีการตีผังอีก2หลังนะครับด้านหลัง อันนี้หลังที่1ห้องรับแขก ห้องรับแขก3เมตร50คูณ6เมตร นะครับ ห้องครัว3เมตร50คูณ4เมตร50ห้องครัวเราจัดใหญ่เลย ห้องครัวเรารอบนี้ถือว่า สะสมแก่ใจวางโต๊ะกับข้าวแล้ววางตู้เย็นแล้วมีการ built-in แล้วอย่างโล่งๆโปร่งๆสบายๆ นะครับห้องครัวของเรา3เมตร50คูณ4เมตร50เนี่ยแบบเต็มๆเลย เนี่ย ผังที่เราจะตีต่อไปคือด้านหลัง ด้านหลังสองหลังนี้ สองหลังนี้จะหันหน้าไปทิศ เหนือถ้าตามทิศคือทิศเหนือ ฝั่งถนนลาดยางด้านหน้าแต่สอง หลังที่2จนถึงหลังที่7ฝั่งนี้จะหันหน้าออกถนนภายในโครงการนะครับ เห็นแนวกำแพงกันดินไหมครับเห็นแนวกำแพงกันดินไหมด้านหลัง สวัสดีครับคุณวีรศักดิ์สบายดีนะครับ โอรัวๆนะครับผมโอรัวๆ <laughs> ทางขึ้นลงทางด่วนใช่ครับขามทะเลสอมีบายพาสมี มอเตอร์เวย์มีทางด่วนนะครับขามทะเลสอสะดวกสบายมากๆตั้งแต่ที่มีทางด่วนมาเนี่ย คำว่าขามทะเลสอก็จะไปถูกขึ้น อะไรล่ะ ในการประชาสัมพันธ์ในทางด่วนในการขึ้นลงของทางด่วนต่างๆนานาด้วยคนเริ่มที่จะคุ้นหูมากขึ้น <laughs> นะครับเมื่อก่อนอย่างที่ผมบอกไงเมื่อก่อนเส้นนี้แทบจะไม่มีรถผ่านนะ ตอนนี้โหคนผ่านเยอะเลยรถผ่านเยอะเลย นี่ครับ วงเล็บถมบางส่วนอยู่นะครับเนี่ย นะครับ สวัสดีครับคุณชัยพจน์หรือเปล่าครับ สวัสดีครับพี่สมภาว วงเล็บยังถมบางส่วนอยู่นะครับอย่างที่บอกครับ เราถมบดอัดแล้วก็พัฒนา ทีละรอบทีละรอบ เฟส8ของเราใช้ฐานแผ่นะครับฐานแผ่ขุดลึกลงไปถึงดินเดิมเลยไปอีก50เซน นะครับ footing เมตร20คูณเมตร20เทหนา30เซน แล้วก็ตอหม้อขึ้นมาแล้วก็คานคอดิน ตามขั้นตอนประมาณนั้นรับรองครับไม่มีปัญหาเรื่องโครงสร้างแน่นอน ใกล้ๆกันก็มีโครงการนะครับ ถัดกันไปก็มีโครงการแต่ของเขาเข้าอีกทิศหนึ่งเข้าอีกทางหนึ่ง ก็เป็นโครงการเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนี้เลยนะ ไปด้านนี้เลย เขาทำขายเหมือนกันฝั่งนู้นแต่ของเราอยู่ฝั่งด้านหน้าตรงนี้เข้าออกสะดวกสบาย ครับ ดินประมาณนี้จะเป็นดินร่วนที่มีคุณภาพถือว่าดีมากๆนะครับ ของเราใช้อิฐแดงนะครับอิฐแดงของอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาขนาด6เซน คูณ15เซน มี4รูแต่ว่าหนาหนักนะครับหนักแล้วก็หนา ก็จะมีความแข็งแรง หลักๆคือจะได้คุณภาพกับเกี่ยวกับด้านของความแข็งแรง นี่แนวโครงหลังคาของเรา มองด้านข้างแล้วก็จะเห็น ผนังด้านบนสุดนะครับ จะต้องเป็นส่วนที่เราติดหนวดกุ้งได้นะ ฮะผนังด้านบนสุดจะต้องมีส่วนที่เรา ติดหนวดกุ้ง ที่อาเสหรือว่าเหล็กรัดคอแล้วก็ก่ออิฐแดงไปแล้วก็มีหนวดกุ้งช่วยยึด เพิ่มความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะไอตัวชั้นบนสุดก็จะเป็นลักษณะของ การตั้งเฉียง 45 องศาเพื่อให้มีปริมาณเนื้อปูนที่เพิ่มขึ้น นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะก่อก่อนแต่เราไม่ได้ไปก่อจนชิด สุด ความสูงของเสาเลยนะครับเห็นไหม จะมีระยะเลยประมาณ 2-3 ก้อน นะฮะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ความสูงของหลังคาของดั้งของอกไก่ต่างๆมีผลสัมพันธ์กับความสวยงามหมดนะครับ โอ้โห สั่งมาแล้วนะครับ กระเบื้องหลังคาสั่งมาเรียบร้อยแล้วเฟสนี้เราใช้กระเบื้องแผ่นเรียบ เฟสนี้เรา ใช้กระเบื้องแผ่นเรียบ นะครับใช้กระเบื้องแผ่นเรียบ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นสีอะไรออกมาแล้วจะสวยงามขนาดไหนเพราะมันจะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับแบบ กับสีของตัวบ้านที่เราจะใช้ต่อไปนะ ไม่ใช่ว่าใช้กระเบื้องอะไรแล้วก็ใช้สีเหมือนเดิมหรือว่าใช้สีอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับมันก็จะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน อย่างที่บอกไงเฟสนี้เรามีการเปลี่ยน รูปแบบงานสถาปัตย์บางส่วนเปลี่ยนหลังคา เพราะหากินแบบนี้มานานแล้วเนี่ย ที่จริงแบบนี้ยังสวยอยู่นะครับแบบนี้ก็ยังสวยอยู่ ที่จริงแบบนี้ก็ยังสวยอยู่ยังหากินได้อยู่นะแบบนี้จริง <laughs> พี่อึ่ง14หลังใช่ไหมพี่อึ่ง14หลังต้องจัดสรรขนาดเล็กพิเศษนะครับพี่อึ่งเป็นจัดสรรขนาดเล็กพิเศษหรือว่าขนาดจิ๋ว ไม่ต้องมีพื้นที่ส่วนกลาง 5% ไม่ต้องมีสำนักงานนิติบุคคล ดู นี่ครับ เหล็กเอาเส5 คูณ 2 5 คูณ 2 ด้างอกไก่เราใช้4x2นะครับเหล็กกล่องนะเป็นเหล็กกล่อง จันทันตัว C 4x2 แปรเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้ว ด้านในน่าจะสูงประมาณ2 เมตรได้ นะครับ ด้างตัวในตัวหน้านะประมาณ1.20 เมตร เดี๋ยวมาตรวจงานกันนะครับเดี๋ยวมาตรวจงานกัน ผ่านไหมครับผ่านไหม โอ้โหยอมรับนะครับช่างโครงหลังคาเพราะ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยร้อนสุดๆแล้วทีมงานโครงหลังคาเราเนี่ยคนไหนที่ขึ้นข้างบนแล้วก็จะลงตอนเที่ยงกับตอนเย็นนะครับส่วนใหญ่ ไม่ใช่ว่าจะมาขยันลงบ่อยๆนะไม่ใช่นะฮะ อยู่จนยาวเลย หลังจากเชื่อมเสร็จแล้วเขาก็จะเก็บสี เขาจะเชื่อมเต็มแบบนี้ครับเขาจะเชื่อมให้เต็มหน้า เชื่อมให้เต็มหน้าใต้ท้องก็ต้องเชื่อมด้วยนะ ถ้าเป็นรู พุนๆแล้วเอาเหล็ก4 หุนเหล็ก3 หุน มาดามอะไรเนี่ยคือไม่โอเคนะครับ ทีมงานที่ดีช่างที่ดีเขาก็จะเชื่อมจนเต็มพื้นที่ เต็มหน้าเหล็กว่างั้นเถอะ เวลาตัด จันทัน ข้างบน ก็จะตัดฉาก มันก็จะไม่ได้ฉากกันสวยงาม ไม่ใช่ว่าวิ่งใครวิ่งมันไปทั่วนะ ของเราใช้สี เทา สีกันสนิมสีเทานะครับส่วนใหญ่ที่เขาใช้ก็จะเป็นสีเทาแล้วก็สีน้ำตาลเข้มๆหน่อย ออกแดงๆหน่อยครับ หน้างานก็จะประมาณนี้หน้างานก็จะประมาณนี้ คือระหว่างที่รอช่างโครงหลังคาช่างก่อ เขาก็ทำเท่าที่เขาทำได้ นี่แหละครับคือความเป็นจริงของการทำงาน ทำเท่าที่ทำได้แต่ก็ได้พอสมควรอย่างที่บอกโฟกัสที่ความเร็วของหน้างาน ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีอะไรเป๊ะเวอร์ นะครับอย่างที่บอกนะครับตึงเกินไปก็ไม่ work หย่อนเกินไปก็ไม่ดียืดหยุ่นกันไปตามความเหมาะสม รู้มากก็อาจจะไม่ได้ทำ รู้น้อยก็กลัวจนเกินไปรู้เท่าที่จำเป็นแล้วลงมือทำเรียนรู้ระหว่างทางพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับไม่มีใครเก่งสมบูรณ์บูรณ์ perfect ทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอน สิครับคุณสุภอาจเป็นไงบ้างครับผมแต่ละพื้นที่ฝนตกฟ้าร้องกันหรือเปล่าครับ เห็นทีมงานเราหลายๆพื้นที่เริ่มที่จะทยอยโอนแล้วนะครับช่วงนี้ บางคนก็ปิดเฟสแล้วบางคนที่จะเริ่มที่จะโอนหลังแรก ทำให้เพื่อนๆในกลุ่มอยู่เฉยๆไม่ได้อีกต่อไปแบบโอ้โหนะครับสนุกสนานกันมากๆเป็นหลักฐานอย่างที่ผมโพสต์นะครับช่วงเช้าที่ผ่านมา พอดีผมเอารถไป service แล้วเขาก็เอาน้ำมาให้ นะเป็นน้ำคริสตัลขวดเล็ก น้องบอสก็เปิด แล้วน้องเบสก็ กำลังจะยื่นให้ผมนะกำลังจะยื่นให้ผมเพราะเขาได้คนละขวดแล้วเขาก็หันไปเห็นพี่ชายเขาว่าพี่ชายเขาเปิดได้ เขาเลยดึงกลับคืนแล้วเขาก็ กำใหม่แล้วเขาก็เรียกพลังมาแล้วเขาก็หมุน แล้วเขาก็เปิดได้ผมก็เลยแซวเมื่อกี้นี่เบสว่ากำลังจะยื่นให้พ่อเปิดให้ใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ครับอ้าวแล้วทำไมไม่ยื่นให้พ่อเปิดให้แล้วล่ะเขาบอกว่าเขาเห็นพี่บอสเปิดได้ เขาก็เลยเชื่อว่าเขาก็สามารถที่จะเปิดได้เช่นกัน โอเคไหมครับถ้ามีคนทำได้เราก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะเขาก็คือคนเหมือนกันครับ อย่าไปมือจากความฝันของตัวเอง การสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้วันนี้เรามีนัดดูที่ดิน วันนี้เรามีนัดดูที่ดินประมาณ2 ถึง 3พิกัด ซึ่งเป็นพิกัดที่ผมได้มองไว้แล้วก่อนหน้านี้ น่าลงทุนมากๆแล้วล่าสุด มีคนไปลงทุนนิดๆหน่อยๆนะครับมีคนมาลงทุนแล้วนะเห็นไหมอย่างที่บอกไง นะครับถึงแม้ว่าเราไม่ทำคนอื่นก็ทำอยู่ดี โอเคนะครับยังมีเวลาอยู่นะครับ5 โมง ตีไปกลมๆคือ45แล้วกัน5:45ยังมีเวลาอยู่ครับ สามารถที่จะออกดูที่ดินได้ สำรวจตลาดได้ ขับรถตระเวนดูพื้นที่ในรัศมี10 กิโลเมตรได้ ถ้าเราไม่ทำคนอื่นก็ทำอยู่ดี เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเถอะครับสวัสดีครับคุณบางดีสบายดีนะครับอากาศร้อนที่ยะลา นะครับทีมงานเราล่าสุดก็มาที่หาดใหญ่นะครับ เดินทางมาจากหาดใหญ่มาเรียน Super VP Course 2คนสามีภรรยา นะครับบอกว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตั้งเป้าเรียบร้อยทำพิธีวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทเร็วๆนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่รู้จะไปในทิศทางไหนยังคุมอะไรไม่ถูกเลย นะครับผม นะครับเรา บอกเราสอนตั้งแต่พื้นฐานจริงๆเพราะเราบอกเราสอนในสิ่งที่เราทำได้มาแล้วบวกกับข้อมูลความรู้เคล็ดลับต่างๆที่ทำได้จริงสำหรับมือใหม่ทุกๆคน รับรองทุกคนที่มาเห็นภาพแน่นอนครับเราสามารถถ่ายทอดได้จะเริ่มต้นยังไงถึงแม้ไม่มีที่ดินไม่มีเงินทุนไม่มีประสบการณ์โอเคนะครับสัมมนาสดรอบต่อไปเจอกันวันที่ 14-15 พฤษภาคมนู่นเลยนะครับ 14-15 พฤษภาคมท่านใดสนใจจับจองกันมาได้รับเพียงแค่ 20 ท่านเท่านั้นใน Super VP Course สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสด เรียนรู้จากของจริงจากหน้างานจริง จากคนจริง 0933296737 หรือว่า ID Line EJHome 909 แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับคุณสุภอาจหาดใหญ่กำลังขึ้นเอาเสียเย่ นะครับล่าสุดทีมงานหาดใหญ่แล้วก็มาเรียน2คนนะครับสามีภรรยา โอเคนะครับเจ๊รถก็เป็นคนอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจคอร์สก็สอบถามกันมาได้แล้วเจอกันสวัสดีครับผมบ๊ายบาย